ผมบุญธรรมครับ เตชะเจริญรุ่งเรือง หรือเฮียตี
คุณแม่ก็ ดวงรัตน์เตชะเจริญรุ่งเรืองค่ะ หรือห้องแม่รัตเจ้า ชื่อร้านรุ่งเรืองโภชนาค่ะ
ขายอย่างเป็นส่วนใหญ่
ส่วนมากจะเป็นหอยทอด ผัดไทย ราดหน้า ผัดซีอิ๊วค่ะ อาปาทำอยู่ข้างหน้ามีหอยทอดค่ะ ส่วนข้างในก็จะเป็นคุณแม่ผัดไทยราดหน้าผัดซีอิ๊ว แล้วก็มีอาหารตามสั่งเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ
ตั้งแต่รุ่นเตียก็เปิดมาประมาณ60กว่าปีละ ของป้อนี่เป็นเวอร์ชัน2เริ่มทำตั้งแต่ปี 2525
25
สูตรได้จากไหนมานะคะ
สูตรเป็นของเตีย เตียมันคิดค้นมากับผมว่าตะกอนสมัยก่อนนี่เตียมันเป็นกุ๊กแล้วตอนหลังเป็นกลับมาเป็นกุ๊กแล้วมันว่าขายหอยทอด เมนูแนะนำก็คงจะเป็นหอยทอดนี่แหละครับกับผัดไทย ที่จะเด่นที่สุดนะ แล้วก็ช่วงหลังก็เป็นอาหารตามสั่งที่มันเพิ่งทำขึ้นมาเนาะ
เอกลักษณ์ของหอยทอดของเขานี่แตกต่างจากเจ้าอื่นจะไหนคะเจ้า
ของเราเป็นหอยสด
ของเขามันเป็นหอยสดบัดได้แจ้งหอยต้ม หอยสด หอยแมลงภู่ครับ
เมนูอื่นมีไหมครับ
มี
ก็มีราดหน้าผัดไทยราดหน้าผัดซีอิ๊ว
ราดหน้าของเขาจะเป็นหมูหมักเจ้า เราทำแบบสดๆ ราดหน้าก็น้ำต้มกระดูกล้วนๆเจ้า ต้มทุกวัน อย่างผัดไทยของเขานี่เขาบ่ต้องใจผงชูรสนะเจ้า
แล้วก็ช่วงหลังก็มาโปรโมทไอ้หมี่กรอบผัดซีอิ๊วช่วงนี้ก็วัยรุ่นจะชอบ เพราะมันกรอบลูกค้าทั่วไปส่วนมากจะเป็นคนมีอายุ นะ และช่วงหลังนี่ก็มีวัยรุ่นเข้ามามากละ
ราคาที่เริ่มต้นกี่บาทนะจ๊ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาทไปค่ะ
ตอนขายแรกๆนี่ราคากี่บาทจ๊ะ
เริ่มแรกก็หอยทอด 5 บาท
5 บาท
<laughs> ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ5 บาท 7 บาท 10 บาทนะ15ก็ขึ้นมาจนถึง60ตอนนี้
location แถวที่เป็นห้องอยู่ไหนนะคะ
หน้าตลาดโชคชัยเจ้าซบตุ๋ย เส้นถนนสุเรนเจ้า ตั้งแต่ปี 25 อยู่ตรงนี้นะ
ร้านเปิดกี่โมงนะจ๊ะ
ตั้งแต่ 10 โมงครับ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มครึ่งก็ขอเชิญนะครับร้านบริการตลอดนะครับ 054-228-102 ครับ
เขาก็มีแกร็บไลน์แมนตัวเจ้า
ได้ชื่อว่าถ้าแก๊บกับรุ่งเรืองโภชนา ถ้าเป็นไลน์แมนก็เป็นหอยทอดรุ่งเรือง
ร้านหอยทอดร้านเก่าระดับตำนานกว่า 60 ปี ที่ควรไปลอง รุ่งเรืองโภชนา คนลำปางเขารู้ดี ว่าร้านนี้ต้องยกนิ้วให้ทั้งหอยทอด ผัดไทย อาหารตามสั่ง น้องรถม้า confirm อร่อยเด็ดทุกเมนู ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทเอง เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่ง พิกัดร้านข้างไปรษณีย์สบตุ๋ยลำปาง หรือจิ้มหมุดที่น้องรถม้าแปะให้ในแคปชั่นได้เลย